สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Ninetechno Channel ช่องนี้ให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ต สมาร์ทโฟน และการสร้างรายได้ออนไลน์ ใน อี พี ที่ผ่านมานะครับ ผมทำเรื่องราวของการส่งภาพที่สร้างด้วย AI ไปยัง Adobe Stock EP ที่ หนึ่ง ไปแล้วนะครับ วันนี้ก็จะเป็น อี พี ที่ สอง ต่อจาก อี พี ที่ผ่านมา ถ้าหากว่าคุณพลาด วิดีโอ อี พี นั้นไปนะครับ คุณก็คลิกที่วิดีโอแนะนำมุมบนขวามือดูวิดีโอนั้นให้เรียบร้อย เข้าใจแล้วก็มาดู อี พี นี้กันต่อนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันเลย ใน อี พี ที่ผ่านมานะครับ ได้กล่าวถึงในเรื่องของลักษณะของรูปภาพว่าต้องมีอะไรไม่ต้องมีอะไรให้ทำอะไรไม่ให้ทำอะไรไปแล้ว ใน อี พี ที่ สอง นี้นะครับ จะเป็นหัวข้อที่ สอง จะเป็นเรื่องราวของการติดป้ายกำกับ เนื้อหาเป็น generative AI ก่อนที่จะส่งนะครับ นั่นหมายความว่าเวลาที่เราจะส่งภาพเนี่ย นอกจากเราจะใส่ description ใส่ keyword เรียง keyword เลือกหมวดหมู่เลือกภาษาไปแล้วเนี่ยนะครับ เวลาที่เราส่งภาพ AI ก็จะต้องมีรายละเอียดที่จะต้องทำเพิ่มเติม นั่นก็คือคลิกช่องทำเครื่องหมาย สร้างโดยใช้เครื่องมือ generative AI ก่อนที่จะส่งเนื้อหาที่สร้างด้วยซอฟต์แวร์ generative AI แล้วก็คลิกช่องบุคคลและทรัพย์สินเป็นเพียงเรื่องสมมุติหากรูปภาพของคุณมีบุคคลหรือทรัพย์สินปลอม คำว่ามีบุคคลหรือทรัพย์สินปลอมเนี่ย ก็จะเป็นลักษณะของการ generative หรือว่า generate รูปภาพออกมาแล้วเนี่ย มีลักษณะไม่ได้เหมือนคนจริงๆแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนจากการถ่ายภาพด้วยกล้องอะไรประมาณนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนหรือว่าทรัพย์สินต่างๆนะครับ ลักษณะแบบนี้เขาก็จะใช้คำประมาณนี้นะครับ ว่ามันไม่ได้เหมือนจริงนั่นเองนะครับ ทีนี้เพื่อให้เกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ เรามาดูภาพประกอบกัน โดยปกติแล้วเวลาที่เราส่งภาพเนี่ยนะครับ ก็จะมีในส่วนของการเลือก file type ว่าเป็นอะไรเป็น photo หรือว่าเป็น illustration เลือกในส่วน category นะครับว่าเป็น category อะไรเลือก write keyword ต่างๆนะครับ title เป็นภาษาอะไรก็เลือกไปนะครับ แต่ว่าถ้าเราส่งรูปภาพด้วย AI สิ่งที่เราต้องทำเลยนั่นก็คือจะต้อง ติ๊กช่องนี้นะครับ นั่นก็คือ create using generative AI tool นะครับ แล้วก็อีกช่องหนึ่งในกรณีที่ภาพของเราเนี่ย generate ออกมาแล้วมีลักษณะของคนหรือว่าอาจจะเป็นในส่วนของทรัพย์สินที่มีลักษณะไม่ได้เหมือนจริงนะครับ เราก็ติ๊กช่องนี้เพิ่มเติมเข้าไป ทีนี้เรามาขยายความเพิ่มเติมกันอีกนิดนึงเพื่อให้เข้าใจมากขึ้นนะครับ การใช้ generative fill แล้วก็ generative expand ใน Photoshop แล้วก็ generative recolor ใน Illustrator จำเป็นต้องติดป้ายกำกับรูปภาพว่าเป็น generative AI หรือไม่ อันนี้เป็นข้อซักถามนะครับว่าในกรณีที่เราใช้โปรแกรม Photoshop แล้วก็ Illustrator ในการสร้างภาพแล้วเนี่ยนะครับ จำเป็นหรือเปล่าที่จะต้อง เลือกหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับ การใช้ AI ในการสร้างรูปภาพนะครับ มาดูกันต่อเลยนะครับ หลังจากที่มีคำถามเมื่อสักครู่ขึ้นมาแล้วนะครับคำตอบก็คือเขาบอกว่า ติดป้ายกำกับรูปภาพของคุณว่าเป็น generative ai เมื่อการใช้เครื่องมือ generative ai ใน Photoshop หรือ Illustrator เปลี่ยนแปลงเพิ่มหรือเพิ่มหัวข้อหลักใหม่ของรูปภาพนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เมื่อจะติดป้ายกำกับรูปภาพของคุณว่าเป็น AI หรือว่า generative ai นั่นแหละครับ มาดูนะครับ เวลาที่เราใช้โปรแกรม Photoshop หรือว่า Illustrator แล้วเนี่ยตัวอย่างตรงเนี้ยเขาบอกว่าต้องติดป้ายกำกับด้วยนะครับ เช่น เวลาที่เราใช้โปรแกรม Photoshop หรือ Illustrator ในการสร้างงานแล้วมีการสร้างสิ่งใหม่เพิ่มเติม เช่น คน สัตว์ หรือวัตถุใหม่นะครับ การเพิ่มหัวข้อใหม่อาจทำให้ความแม่นยำของภาพลดลง ซึ่งน่าจะหมายถึงอันเนี้ยต้องตีความแล้วผมก็พยายามติดต่อกับทาง support แล้วก็พยายามใช้ AI ช่วยในการตีความออกมาก็ได้ประมาณนี้นะครับ แต่จะแม่นยำมากน้อยแค่ไหนคุณก็ต้องร่วมช่วยกันพิจารณานะครับ น่าจะหมายถึงเมื่อเราเพิ่มวัตถุเข้าไปในภาพ แล้วทำให้ความหมายของภาพเดิมเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปนะครับ เช่นในในรูปภาพที่สร้างด้วยโปรแกรมดังกล่าว ไม่ว่าจะเป็น Photoshop หรือ Illustrator นะครับ เราเปิดภาพขึ้นมาหรือว่าเรากำลังสร้างภาพเนี่ย ถ้าหากว่าเราได้เพิ่มเติมในส่วนของการใช้ AI ในโปรแกรม Photoshop หรือ Illustrator เข้าไปแล้วทำให้ภาพนั้นเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงในลักษณะที่ไม่เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จำเป็นนะครับที่จะต้องติดป้ายกำกับให้กับรูปภาพที่สร้างด้วยโปรแกรม Illustrator หรือว่าโปรแกรม Photoshop นั่นเอง มาดูหัวข้อต่อมานะครับ การปรับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนแปลงวัตถุที่เป็นมนุษย์อย่างมีนัยสำคัญในรูปภาพ ตรงนี้ก็เช่นเดียวกัน ถ้าใช้ Photoshop หรือ Illustrator ในการทำแล้วเนี่ยนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงดังต่อไปนี้ ซึ่งอาจจะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงใบหน้า ร่างกาย เสื้อผ้า เครื่องประดับของบุคคล ตรงนี้นะครับ ก็จำเป็นที่จะต้องติดป้ายนะครับ ต่อมาคือการเปลี่ยนแปลงสีของวัตถุหลักของภาพ ยกตัวอย่างเช่นอาอาจจะมีคนนะครับใส่เสื้อสีน้ำเงินแล้วเราไปเปลี่ยนเป็นสีแดงอะไรประมาณนี้นะครับ ก็มีความจำเป็นที่จะต้องอติดป้าย เนื่องจากว่าเราใช้ AI ในโปรแกรม Photoshop แล้วก็ใน Illustrator ในการทำงานนั่นเอง ซึ่งแน่นอนครับ เวลาที่เราใช้ AI กับส่วนหลักๆของภาพนะครับ ตามหัวข้อที่ผมได้ยกตัวอย่างมาแล้วเนี่ยนะครับ ก็มีความจำเป็นนะครับที่เราจะต้องติ๊กเลือกหัวข้อที่ว่าภาพนี้ใช้ AI ในการสร้างภาพขึ้นมานะครับผ่านไปแล้วนะครับสำหรับตัวอย่างของการใช้โปรแกรม Photoshop หรือว่า Illustrator ในการใช้ AI ในโปรแกรมนั้นปรับแต่งรูปภาพเพิ่มเติมสิ่งต่างๆนะครับ แล้วเราทำให้เราเนี่ยนะครับจำเป็นที่จะต้องติ๊กเลือกหัวข้อว่าภาพนี้สร้างด้วย AI ทีนี้มาดูตัวอย่างที่คุณไม่จำเป็นต้องติดผ้าติดป้ายกำกับ รูปภาพว่าเป็น AI นะครับ เช่น ขยายพื้นหลังด้วยเหตุผลใดก็ตาม ขยายพื้นหลังก็คือยกตัวอย่างเช่นภาพเล็กๆ เราต้องการให้ภาพใหญ่ขึ้นแบบนี้นะครับ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องอไประบุก็ได้ว่า ภาพนั้นเนี่ยสร้างด้วย AI นะครับ การลบ ไอ พี หรือการรีทัชรูปแบบอื่นๆ การรีทัชรูปแบบอื่นๆ ก็คือการรีทัชปกติของเรานั่นแหละครับ แต่ส่วนของการลบ ไอ พี เนี่ยผมพยายามหาข้อมูล อยู่นานนะครับ หลายชั่วโมงเลยนะครับ แล้วก็พยายามให้ AI ช่วยตีความก็ได้ประมาณนี้ แต่จะถูกต้องหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ก็ใช้ดุลพินิจ วิจารณญาณเพิ่มเติมด้วยนะครับ การลบ ไอ พี น่าจะหมายถึงการลบทรัพย์สินทางปัญญา เช่น ภาษาอังกฤษนะครับ intellectual property เช่นโลโก้นะครับ บุคคลสถานที่หรือเนื้อหาที่ละเมิดลิขสิทธิ์นะครับ โดยปกติแล้วเวลาเราส่งภาพทั่วๆไปเนี่ย ถึงแม้ว่าภาพนั้นจะไม่ใช่ภาพที่สร้างด้วย AI เนี่ยนะครับ เราก็จำเป็นที่จะต้องอลบโลโก้ ลบบุคคล แล้วก็ ลบส่วนที่จะทำให้ละเมิดลิขสิทธิ์ออกอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่ ภาพที่เป็นสร้างด้วย AI เนี่ยก็สามารถทำได้เหมือนกัน นั่นคือจะต้องมีการรีทัชแล้วก็ลบเรื่องราวต่างๆ เหล่านี้ออกเช่นเดียวกันนะครับ ในลักษณะแบบนี้ก็ไม่จำเป็นนะครับว่าต้องไปติ๊กเลือกว่าเป็นภาพที่ สร้างจาก AI นะครับ การกำหนดวัตถุหรือบุคคลที่รบกวนสมาธิออกนะครับ ลักษณะแบบนี้จะไม่ไม่จำเป็นต้องไปติ๊กก็ได้นะครับ การเปลี่ยนสีพื้นหลังอของรูปภาพนะครับ อันนี้เขาก็บอกว่าก็ไม่จำเป็นต้องไป ติ๊กเลือกนะครับว่าภาพนี้สร้างด้วย AI นะครับ ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับหัวข้อที่ สอง ซึ่งเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับว่าเราจะติดป้ายกำกับหรือไม่อย่างไรใช้ AI ใน Photoshop แล้วก็ Illustrator แล้วลักษณะแบบไหนต้องติดป้ายกำกับว่าเป็น AI ลักษณะแบบไหนต้องไม่ติดป้ายกำกับว่าเป็น AI การติดป้ายกำกับนั้นก็คือการติ๊กเลือกนั่นแหละครับที่เราได้ดูภาพตัวอย่างกันไปแล้ว ทีนี้เรามาดูกันต่อในหัวข้อที่ สาม นะครับ เลือกประเภทเนื้อหาที่ถูกต้องและเพิ่มชื่อแล้วก็คำสำคัญนะครับ ส่งภาพที่สร้างจาก AI เป็นรูปภาพ ภาษาอังกฤษก็คือ photo นะครับ หากดูเหมือนว่าถ่ายด้วยกล้องและมีวัตถุประสงค์ เหมือนจริงจากภาพถ่ายที่มีอยู่ในชีวิตจริง และให้ความเคารพต่อกายวิภาคของมนุษย์และสัตว์นะครับ ตรงนี้อธิบายไปทั้ง สอง อี พี ก่อนหน้านี้ไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ เอฟ เอ คิว นะครับคำถามที่พบบ่อยก็พูดถึงกายวิภาคนะครับว่า เวลาที่เรา generate รูปภาพมาแล้ว ลักษณะของคนหรือว่าสัตว์เนี่ยกายวิภาคจะต้องถูกต้องแม่นยำนิ้วมือเรียงสวยอะไรทำนองนี้นะครับ แล้วก็ถ้า generate ออกมาแล้วมีความรู้สึกว่าเอ้ยเหมือนภาพจริง ๆ เลยนะ เราก็ส่งเป็น photo นะครับ ส่งรูปภาพที่สร้างจาก AI เป็นภาพประกอบ ภาษาอังกฤษคือ illustration นะครับ หากมีภาพประกอบเชิงศิลปะหรือแนวคิดแฟนตาซี เช่นการแสดงภาพผู้คนอาหารสัตว์สภาพแวดล้อมตามจินตนาการที่ไม่จำเป็นต้อง เห็นในชีวิตจริง ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ เลือกเป็น illustration นะครับ ทีนี้มาดูคอมเมนต์เพิ่มเติมนะครับ เพื่อช่วยให้เราเนี่ยสามารถทำได้อย่างถูกต้องมากขึ้นนะครับ เขาบอกว่าควรรวมเรื่องหลักของ prompt ไว้ในชื่อของเรื่อง นั่นหมายความว่าเวลาเราตั้งชื่อเรื่องเนี่ยนะครับ เราก็จะต้องเอาหัวเรื่องหลักของ prompt เนี่ยมาใส่เอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็บอกว่าควรนะครับรวมคำและแนวคิด แต่ละคำจากชื่อไว้ใน keyword สิบ อันดับแรกเพื่อเพิ่มความเกี่ยวข้องในการค้นหา เพราะฉะนั้นเวลาที่เราใส่ keyword นะครับ เราก็จะต้องใส่ keyword ที่เกี่ยวข้องนะครับกับแนวคิดแต่ละคำจากชื่อเอาไว้ด้วยนะครับ อันนี้คือเรื่องที่เขาแนะนำให้ทำต่อมาคืออย่าเพิ่มคำว่า generative ai ให้กับชื่อและคำสำคัญหรือว่า keyword นั่นเองนะครับ ช่องทำเครื่องหมายนะครับ สร้างโดยใช้เครื่องมือ generative ai เนี่ยจะจัดประเภทรูปภาพของคุณเป็นรูปภาพ generative ai อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าตรงนี้เราติ๊กเลือกไปเรียบร้อยแล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปใส่คำนี้อีกนะครับ ต่อมาคืออย่าอธิบายเนื้อหาที่สร้างโดย AI ว่าเป็นรูปคนหรือสถานที่จริง อันนี้คงไม่ต้องอธิบายเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็อย่าเก็บพารามิเตอร์ทางเทคนิคที่ซ้ำๆเช่น คุณลักษณะเฉพาะแพลตฟอร์มน้ำหนักนะครับ หรือการตั้งค่าไว้ในข้อความแจ้งในชื่อเนื้อหานะครับ เพราะฉะนั้นการ setup ต่างๆ การตั้งค่าต่างๆ ก็ไม่ต้องใส่เข้าไปในส่วนของเนื้อหานะครับคำว่าไม่ต้องใส่เข้าไปในเนื้อหานั่นก็คือไม่ต้องใส่เข้าไปในชื่อนั่นเองนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของการส่งภาพที่สร้างด้วย AI นะครับไปยัง Adobe Stock ใน อี พี ที่ สอง หวังว่าเรื่องราวในวันนี้นะครับจะมีประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อย ยังไงฝากกดติดตาม Ninetechno Channel ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน และถ้ามีคำถามใดๆนะครับ อย่าลืมพิมพ์เอาไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย อี พี นี้ลากันไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปครับ สวัสดีครับ